สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แต่จะพาพี่ๆมาอัปเดตกับมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะคะของ Top Performance กันค่ะ ตัวนี้นะคะปั๊มติ๊กของเรานะคะ Made in Japan ค่ะ จากเดิมที่เรามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ รุ่นนะคะ หรือ ยี่สิบสี่ เอส เค ยู วันนี้เรามีตัวใหม่เข้ามา สาม รุ่นค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Toyota นะคะ Altis Vios นะคะ แล้วก็ Yaris ปี สองพันสิบหก ค่ะ ตัวนี้เราจะมีในส่วนของมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะคะ แล้วก็กรองดิบให้ค่ะ ตัวนี้รับประกันให้ สาม เดือนเหมือนกันนะคะ เราก็จะมีในส่วนของมอเตอร์ปั๊มติ๊กเชฟค่ะ เป็นเชฟโคโลราโด สองจุดห้า สองจุดแปด นะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ มอเตอร์ปั๊มติ๊กอย่างเดียวนะคะ และอีกรุ่นหนึ่งค่ะ รุ่นที่ขายดีแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะคะ เรามีเข้ามาให้แล้วค่ะกับ Honda ค่ะ Jazz City ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะคะ บี โอ BR-V นะคะ HR-V Mobilio นะคะ แล้วก็ Civic FC FK เลย ตัวนี้ถ้าพี่ๆจะได้ไปก็จะมีมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะคะ ปลั๊กไฟค่ะ แล้วก็กรองดิบแบบนี้นะคะ สินค้าเราเข้าพร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็ทักหาเราได้เลยค่ะ